ไม่ยืนเป็นแผงๆแล้วฉันจะโดนมันด่ากองไม่ด่า ทำแก้ม ดีมาก
บังเพื่อเซฟชีวิตที่ขา เปล่าบอกไม่ได้แซวที่ขา
เขาตั้งต่างต่างตั้งหลังมาก่อนเราเราก็จะเป็นกรรมการ
อ๋อ เอา
ก็ดู
เอออยู่ตรงนี้นะตรง เอ่ออยู่ อยู่ตรงวันเป็นดาวนะเป็นดาว เออชั้นสองนะ อยู่ข้าง อยู่ข้างๆกับร้านบาร์อยู่แล้ว ที่แบบ โอเคโอเค โอเคโอเค
ซุปเปอร์สตาร์ก็แต่งตัวอย่างนี้ไปกินข้าว โอ้โหก็แต่งตัวธรรมดา
ตอนนี้อยู่ชั้นสองอยู่ร้านร้านนะ บอกไว้ก่อน ตอนนี้อยู่ชั้นสองแถวร้านร้าน ร้าน
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายรูปอยู่
มีพักด้วยนะเอา ไม่ใช่ล้างชามอยู่เหรอถ่ายรูปอยู่ ตามเองอันนี้ ไปเชิญเชิญ
เราบอกว่าให้ report เราตั้งแต่เดินไกลๆไม่มีใคร report เลย
เห็นใช่ไหมเรา
ไฟดับลงทั้งเมืองต้นเหตุคือเขา
ว่าคือ
ไม่ใช่ เชื่อไม่ใช่แล้ว
ว้าว
ว่า คุณไม่ได้ตอนหันมาน่ะ